เลิศค่ะ
กลับมาคุยกับพระเอกลิเกเลิศตลอดกาลกันต่อค่ะ โอ้โห ถ่ายละครจนค่ำมืดดึกดื่น แต่ยังไงเริ่ดห้าก็รอค่ะ
จะว่ากันไปแล้วเนี่ยนะคะ ต้องบอกเลยว่าพี่ชายคนนี้นะคะ เป็นคนที่น่าอิจฉาที่สุดในโลก
ทำไม
เป็นป่าดัน ตอนนี้น้องสาวเนี่ยกำลังแบบว่า go inter ไปบอลลีวูดแอนไชยามิตรชัยค่ะแอนน่ะเป็นไงบ้างได้คุยกันอยู่ไหม
คือ คุยครับคุยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าแต่พี่อะนะเป็นคนที่เกรงใจน้อง
เกรงใจด้วยเหรอ
เกรงใจเพราะว่าเคยโทรเข้าไปในช่วงที่เขาทำงานอยู่
อืม
บอลิวูดในช่วงที่ถ่ายภาพยนตร์
ค่ะ
เคยโทรเข้าไปแล้วแอนประชุมเพราะว่าเขาทำงานกันเป็นขั้นเป็นตอนจริงๆนะที่นู่น
อืม เคยคิดไหมว่าวันนี้เนี่ยน้องจะแบบโด่งดังไปไกลขนาดเนี้ย
ไม่เคยครับ ไม่เคยเคยคิดแต่ว่ารู้ในศักยภาพของตัวเขาแอนมีความมานะและมีความเป็นผู้นำสูงมากแอนมีมีครบอยู่ในตัวเขาพี่ไปเล่นลิเกพักหลังๆนี่ก่อนแอนจะไปบอลิวูดเนี่ยพี่คือพระเอกคนหนึ่งนะแอนคือทำหมดทั้งนางเอกด้วยเป็นผู้กำกับเวทีด้วยนู่นนี่นั่น
อืม เป็นโปรดิวเซอร์ด้วย
เออเป็นหมดเลยแล้วไอ้มิตรน่ะก็เลยเจริญรอยตามแอน
อันนี้น้องชายละ
อ่า
คุณผู้ชมค่ะแซ่บเวอร์เมื่อกี้แอบดูรูปปิดมือถือเลย กลัวน้องแบบว่าจะฉกไปหรือไง เพราะว่าน้องอายุสิบเก้าเอง
ไม่ได้กลัวว่าจะโชคแต่กลัวว่าจะชมว่ามันรูปร่างดีกว่าอะไร
โอ้โหไม่หรอกคนละแบบ
มันก็ตามวัยอะเนาะ
พี่เอก็หน้าหวานน้องเขาแบบว่าคมเข้มอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
นะ ใช่ไอ้เจ้ามิตรเนี่ยเขาเล่นละคร
ค่ะ
ไม่เล่นลิเก
อืม
เขาถ่ายสี่กุมารถ่ายแม่ค้าถ่ายเยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็ ให้เล่นลิเกไงก็คือไม่เล่นไม่หัดไม่เล่นไม่หัดอยู่เงี้ยจนมาตอนโตแล้วผมถึงได้บังคับ
อืม ตอนนี้มีนางเอกน้องใหม่
น้องแป้งมาเล่นเป็นนางเอกแทนพี่แอน
ค่ะ
ตรงนี้คนดูรับได้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยใครที่จะมาเล่นแทนน้องแอนตอนนี้ไม่มีเลยนะแล้วก็คนไม่รับ
อืม อืม
เพราะว่าเป็นเป็นคนอื่นแต่ถ้าเป็นเครือญาติอย่างเงี้ยคนโอเคครับ
เพราะฉะนั้น
ยังเลยครับพี่โอครับ
อ่ะ พี่โอค่ะ
ยังเลยครับยังเลยครับพี่โอวรุฒนะ
โอ้ยสวัสดีค่ะ พี่โอใครเขียนคิ้วให้คะเนี่ย ใครเขียนคิ้วให้คะเนี่ย
ธรรมชาติครับ
คิ้วธรรมชาติ เป็นคนเชิด โอ้ยเดี๋ยวเขาวหน้าต้องดึงมาสัมภาษณ์บ้างนะคะเลิศเหมือนกันเลิศเชิด
เออ เลิศใช่ไหมฮะ
อืม คุณผู้ชมดูสิคะห่วงแต่น้องและตัวเองล่ะคะ มีใครมาคอยแบบว่าดูแลอกดูแลใจบ้างไหมอ่ะ เห็นมีแต่คุณแม่ตามมากอง คือถ้าเกิดว่ามีใครเข้ามาจีบเนี่ย คุณแม่ยอมไหม เห็นคุณแม่มาตาม
แม่นะยอมตอนนี้มาเถิดใครก็ได้ยอมหมด
ไม่มีเวลา ก็ตามมากองสิ
ไม่มีเวลา
อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่นี่ไงเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยสภาพพี่เนี่ยเนี่ยดูครับข้าวจนเย็นหมดแล้วแล้วถ้าผู้หญิงคนไหนที่จะมาอยู่กับเราได้เนี่ยนะเราไม่มีโอกาสที่จะป้อนข้าวป้อนน้ำเขาหรอกตอนนี้
ตามมากอง อืม เอางี้ งั้นเดี๋ยวลิชาช่วยมิตรชัยเองกรอกกรอกเอกสารนะคะ
ชา
เดี๋ยวแบบว่าร่อนไปให้ทั่วโอท็อปทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศไทยนะคะ เปิดรับสมัครแฟนจ้ะตอนนี้
ก็ไม่ต้องถึงกับโอท็อปขนาดนั้นอะไรจะแจกกันสักขนาดนั้นมันจะง่ายไปหรือเปล่า
อ้าว ไหนๆมารายการเริ่ดห้าทั้งทีวันนี้ไชยามิตรชัยคิดว่าตัวเองเริ่ดห้าหรือยังคือเริ่ดหรือยัง
เออ อุ้ยถ้าไม่เลิศคงไม่ได้เป็นไชยามิตรชัยหรอกฉันเลิศมาก
แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะเลิศอย่างไชยามิตรชัยเนี่ย แนะนำน้องๆหน่อยแนะนำคุณผู้ชมหน่อยว่าจะทำยังไง
การที่เราจะเลิศได้เนี่ยตรงไหนที่เป็นความดีเนี่ย เราทำความดีครับเราช่วยกันทำในความดีแล้วใฝ่ในความดีเราคิดว่าตรงนี้เราทำถูกต้องเราทำเลยครับแล้วก็ต้องหมั่นฝึกฝนกับการงานอาชีพการงานของเราด้วยนะครับสิ่งหนึ่งเนี่ยที่พี่อยู่ได้เนี่ยก็เพราะว่าพี่ไม่เคยทิ้งและพี่รักในอาชีพที่พี่ทำต้องรักในงานที่เราทำและต้องสนุกในงานที่เราทำงานมันถึงจะออกมาดีครับถึงจะเลิศ
อืม
ค่ะ
แบบไชยามิตรชัยค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะตัวอย่างของเยาวชนเลยแล้วก็ตัวอย่างทุกๆคนพรสวรรค์มีแล้วนะคะแต่ว่าพรแสวงเนี่ยสำคัญกว่าถ้าเกิดว่าไม่ทำอย่างต่อเนื่องอย่างที่พี่เอบอกว่าลับคมสมองให้อย่างต่อเนื่อง
ครับ ครับ
แล้วเราจะสามารถเป็นดาวค้างฟ้าได้อย่างคุณเอไชยามิตรชัยค่ะวันนี้ขอบคุณด้วยนะคะที่สละเวลาให้กับเรานะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครั บอยากได้อ่ะ
อุ้ยตายละตายละตายละ
<laughs>
ลืมบอกนะคะว่ามีของที่เรียกได้ว่าเป็นที่ระทึกน้อยๆเล็กๆที่ระลึก
ขอนะ ที่ระลึก
ให้กับพี่เอด้วย
ไม่แก้แล้วแก้เองด้วยนะ
<laughs> ก็ไม่ยอมแก้ให้อันนี้บอกก่อนเลยต้องให้คุณแม่ใช้แล้วล่ะ
ครับผม
นะคะเพราะว่าวีกิฟต์เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นสมุนไพรดูแลสุขภาพของสตร
ครับ คีรับใช้นะครับ
ใช่นะคะหรือว่าพี่เอจะแอบคุณแม่กินก็ได้นะคะ
<laughs> แล้วแต่แล้วแต่พี่นะเนี่ยแล้วแต่พี่เลย
อ่าเอาวันนี้ขอบคุณด้วยนะคะที่โอกาสเริ่ดห้านะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนิชาครับขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ แน่
ช่วงสุขภาพเลิศ by วี Gift สนับสนุนโดย ยาวีกิฟต์ชนิดน้ำและชนิดแคปซูล เป็นยาแผนโบราณผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ ยาแก้ไอตราลอซู บรรเทาอาการไอขับเสมหะ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สำหรับผู้ที่เคยมีบุตรแล้วนะคะ อายุมากแล้วก็เป็นโรคอ้วนนะคะ คุณมีสิทธิ์จะเจอกับปัญหาช่องคลอดไม่กระชับ จนทำให้กระทบต่อสุขภาพด้านอื่นๆ เรามาดูกันว่าสมุนไพรไทยจะช่วยได้จริงหรือไม่นะคะ วันนี้ซานิมีผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้เกี่ยวกับด้านนี้จะมาตอบคำถามแบบเลิศๆกันค่ะ
ครับสำหรับ ผู้หญิงนะครับในวัยที่มีอายุมากขึ้นหรือว่าผ่านการคลอดบุตรมาหลายคนเนี่ยนะครับก็จะมีความเสื่อมของร่างกายเนี่ยมากกว่าผู้หญิงปกติทั่วๆไปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากเราจำเป็นต้องบำรุงหญิงเหล่านี้เนี่ยก็สามารถทำได้นะครับมีสมุนไพรหลายตัวนะครับขอแนะนำสมุนไพรตัวหนึ่งนะครับที่สามารถช่วยให้ผู้หญิงกลุ่มนี้ มีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีอวัยวะ ที่กระชับ สัดส่วนได้ดีขึ้นนะครับ ผิวพรรณสดใสขึ้นนะครับ ที่ทั่วๆไปเนี่ยเขาเรียกว่ารากสามสิบมันจะมีสรรพคุณคล้ายๆกับฮอร์โมนเพศหญิงเอสโตรเจนนะครับซึ่งมันจะทำให้ฮอร์โมนสมบูรณ์เนี่ยความสาวจะยังคงอยู่ หญิงที่มีกลุ่มเสี่ยงในในการเกิดมะเร็งนะครับ อาจจะต้องไปพบแพทย์ก่อนที่จะมีการใช้รากสามสิบนี้นะครับ แพทย์เนี่ยเขาจะแนะนำให้ได้ว่าควรจะรับประทานหรือไม่ควรรับประทานนะครับ
คฑาคฑาเริ่ด
ดวงของคนเจ็ดวันเนี่ยใครรวยและจะรวยยังไงจะรุ่งยังไงเนี่ยมีแพะ เริ่ดค่ะ